ว่าเริ่มตั้งแต่รุ่นคุณยายคุณยายเป็นครูได้เดินทางเยอะค่ะ ก็จะซื้อผ้ามาเก็บไว้ตลอด แต่เราเด็กๆเราก็ยังมีความรู้สึกว่าผ้าไทยอาจจะรู้สึกว่าใส่ยาก ใช่ แต่พอมารุ่นคุณแม่ก็ซื้อเก็บเหมือนกันทำงานนะคะ ก็จะใส่ผ้าไทยก็จะเป็นรูปแบบที่ดูทันสมัยขึ้นมา
ตามที่แพนเค้กเล่าเลยล่ะค่ะ จากคุณยายสู่คุณแม่มาถึงตัวเองนะคะ กลายเป็นความผูกพันส่งต่อรุ่นสู่รุ่นของนางเอกสาวแพนเค้ก เขมนิจ จามิกรณ์ค่ะ ครอบครัวเธอสะสมผ้าไทยและให้เธอเห็นมาตั้งแต่เด็กๆ จนทำงานในวงการบันเทิงนะคะ เป็นทั้งนักแสดงนางแบบมักจะได้ใส่ชุดผ้าไทยอยู่บ่อยๆค่ะเลยได้มาร่วมพูดคุยในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากภูผาสู่มหานทีค่ะ สะท้อนพระมหากรุณาธิคุณต่องานสร้างสรรค์ผ้าไทยตั้งแต่เหนือจรดใต้แพนเค้กบอกนะคะว่ายิ่งถ้าเป็นชุดผ้าไทยโมเดิร์นก็ยิ่งดูเก๋ค่ะและเป็นที่สนใจของต่างชาติมักจะเข้ามาสอบถามถึงลายและเนื้อผ้าอยู่บ่อยๆ กลายเป็นความภาคภูมิใจค่ะที่ได้เป็นไม้แขวนพาผ้าไทยไปไกลระดับโลกนะคะทั้งยังภูมิใจที่ได้สืบสานตามรอยพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงเป็นแบบอย่างในการสวมใส่ผ้าไทยให้ร่วมสมัยและเป็นตัวเองได้ ยังส่วนตัวของแพนเค้กเองค่ะนอกจากผ้าไทยประยุกต์แล้วก็ยังชอบผ้าพื้นเมืองเหนือและอีสานเป็นพิเศษด้วยค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์ที่ดีที่สุดเนาะของผ้าไทยก็คือคนไทยเนี่ยแหละอะไรเงี้ยค่ะซึ่งพระองค์ท่านก็มีพระองค์ท่านเป็นต้นแบบที่ ต้องบอกว่าท่านเป็นเป็นนางแบบที่ที่งดงามมากๆและทุกๆชุดของพระองค์ท่านสง่างามที่สุดอะไรเงี้ยหลายๆครั้งที่เรามีโอกาสได้สวมใส่โดยที่เอ่อ inspire การดีไซน์มาจากชุดที่พระองค์ท่านสวมใส่อะไรเงี้ยค่ะหรือการแต่งกายมีพระองค์ท่านเป็นเหมือนเป็นเป็น reference ที่งดงามอะไรเงี้ยเนาะเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นการที่ได้ต่อยอดแล้วเรายังคงได้เหมือนกับได้ร่วมเทิดพระเกียรติในพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านด้วยค่ะแต่พันรู้สึกว่าผ้าไทยเป็นผ้าที่มีเอกลักษณ์แล้วก็ฝีมือของของคนไทยอะค่ะคือมันทุกๆขั้นตอนมันมันมีคุณค่าหมดเลยจากที่เราได้ไปเห็นตั้งแต่เริ่มต้นจนมาเป็นชุดที่สำเร็จไม่ง่ายเลยผ้าผืนหนึ่งกว่าจะทอออกมาเสร็จบางทีเป็นหลักเป็นหลักอาทิตย์เป็นหลักเดือนอย่างเงี้ยพอเรามาใส่ปุ๊บเรารู้สึกโอ้โหผ้าผืนนี้มันมาจาก เราเราจะเห็นคุณค่าของเสื้อผ้าที่เราได้มีโอกาสสวมใส่อะค่ะ
ผ้าพื้นเมืองภาคเหนือที่แพนเค้กชื่นชอบก็มีหลายแบบนะคะ แต่ว่าหนึ่งในผ้าพื้นเมืองที่กำลังจะหายไปก็คือผ้าเขียนเทียน เอกลักษณ์การเขียนลายบนผ้าของชาวม้งในอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งใช้เทียนไขมาละลายความร้อนแล้วเขียนลงไปบนผ้า มีทั้งแบบเขียนทีละเส้นและแบบตัวปั๊มนะคะ แต่เพราะว่าต้องใช้เวลาและความละเอียดในการทำทั้งลวดลายและอุณหภูมิความร้อนของเทียนก็ต้องพอดีค่ะ กว่าจะเสร็จออกมาแต่ละพื้นเลยใช้เวลานานทำให้ปัจจุบันเหลือคนทำน้อยแล้ว แต่ว่าสำหรับชาวม้งเช่นคุณลุงบุญชูค่ะ ที่เคยมีโอกาสรับเสด็จ สมเด็จพระพันปีหลวงเมื่อครั้งเสด็จที่เชียงราย ยังจำได้ดีค่ะ ว่าพระองค์ท่านฝากฝังไว้ให้สืบทอดผ้าท้องถิ่นแบบนี้ต่อไป จึงตั้งใจว่าจะยังคงเขียนผ้าด้วยเทียนนะคะ พร้อมต่อยอดสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายมากขึ้นค่ะ
ตอนที่พระพันปีหลวงยังยังเสด็จพื้นที่อยู่พระพันปีหลวงก็ทรงส่งเสริมให้ชาวบ้านเขาใช้ผ้าเขียนเทียนไปแล้วก็พระองค์พระองค์ก็ ให้ลายแล้วก็ให้ให้ชาวบ้านเขา ได้มีรายได้ พอทำเสร็จปุ๊บก็พระองค์ท่านเสด็จก็เอาไปถวายพระองค์ท่าน ก็ทำให้ชาวบ้านเขาสนใจกลับมาทำใหม่ สมัยก่อนจะเป็นไม่มีเทียนไขก็จะใช้เป็นรังผึ้งใช้รังผึ้งแล้วก็ต้มเอาเป็นเขาเรียกว่าน้ำตาลเทียนเนาะเหมือนกับน้ำตาลเทียนแล้วก็เอามาต้มแล้วก็เขียน มันจะเขียนเป็นลายดั้งเดิมส่วนมากที่เขียนเทียนอ่ะสมัยก่อนโน้นน่ะจะเป็นเฉพาะม้งเขียวที่เขียนเทียนเป็น
เอกลักษณ์ผ้าไทยแบบดั้งเดิมยังมีอยู่ค่ะ แต่การปรับเปลี่ยนพัฒนาสีสันดีไซน์ pattern ต่างๆ ก็จะทำให้ผ้าไทยเข้าถึงคนหลากหลายกลุ่มมากขึ้นค่ะ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเฉพาะผู้ใหญ่นะคะ เด็กหรือว่าวัยรุ่นสวมใส่ได้ค่ะ ซึ่งผู้ที่สนใจผ้าไทยสามารถร่วมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากภูผาสู่มหานที ที่มีการจัดแสดงผ้าท้องถิ่นจากภาคต่างๆ ได้นะคะ ไปกันที่ไอคอนสยามค่ะ จัดถึงวันแม่นี้นะคะ สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะ